สวัสดีสมาชิกนะและ FC ทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่ๆนะครับ คัดชุด 2 ตัวล่างนะฮะสูตรนี้นะฮะคัดชนนะฮะ ในงวดที่แล้วนะฮะได้ 5 ก็มาที่ 51 นะมาตามตรง เดี๋ยวเรามาดู ในงวดนี้กันว่าสูตรจะได้อะไรนะครับ สูตรนะฮะสูตรที่3นะฮะก็คือสูตรนี้นะสูตรที่3งวดนี้ได้ 10 นะครับ capture สูตรไว้นะครับ สูตรนี้นะ ต่อไปสูตรที่2นะฮะ75นะฮะคือสูตร1นะครับ งวดนี้ได้42 capture สูตรไว้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สูตรที่2นะฮะ วันนี้ได้5นะครับเหมือนเดิมนะฮะสูตรก็ตามนี้เลย ดูตามรอยมาร์กนะฮะ โอเคนะครับ ก็ นะสูตรนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนก็ไม่เป็นไรนะครับอธิบายง่ายๆใครที่ตาม แนวทางของช่องก็จะรู้ว่าเราจะคัดเฉพาะตัวเด่น1ตัวจาก2สูตรจาก1สูตรนะฮะเพราะฉะนั้น3สูตรเราก็จะคัดได้3ตัวนะฮะ4นะฮะก็จะเป็น4 5 4 1 4 0นะครับ2 5นะครับ2 1 2 0ก็จะเป็น5 1 50โอเคนะครับโหก็จะมี2 4 6 8 8หางนะฮะก็จะมี8หางประมาณนี้เลยในงวดวันที่ 1/11/65 นะครับ ก็ได้8หางนะฮะก็จะได้เยอะหน่อยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นสูตรที่เราต้องตามกันต่อนะครับเพราะว่าสูตรในงวดที่แล้วเนี่ยมันเข้านะครับมันเข้าที่ตัววิ่งนะมันไม่ชนกันเพราะในงวดนี้มันไม่ได้ชนกันมันมีอยู่5ตัวนะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ชุดประมาณนี้นะครับใครที่ทำสูตรไหนนะฮะขออนุญาตแนะนำว่าให้ตามสูตรนั้นนะครับอย่าเปลี่ยนสูตรตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าพอสูตรเองหลุดปุ๊บนะฮะก็ไปดูสูตรใหม่ที่มันเข้าเดี๋ยวมันจะไม่ใช่วันของตัวเองนะครับตามสูตรนั้นไปเรื่อยๆก่อนนะแต่ถ้ามันตามไปทั้ง3งวดถ้ามันยังหลุดอยู่ก็ควรจะพิจารณากันได้แล้วนะครับว่าควรจะตามต่อไหมหรือไม่ตามกันต่อ หรือยังไงนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณากันดูนะครับ ใครที่ชอบชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะแต่ใครที่ไม่ชอบก็กดข้ามคลิปได้กดผ่านคลิปได้นะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนที่สาวกจริงๆติดตามจริงๆก็ฝากพิจารณาหนึ่งสูตร